น้องเฮาออกไปทุ่งอีกแล้ว ออกไปทุ่งนาเนาะ ไปหว่านไว้แล้วเขาเขาหว่านบ่พอว่าที่นี่ เอาออกไปมื้อเช้านี่สอบหนึ่งก็บ่พอมื้อนี้เอาออกไปอีกสอบหนึ่ง บาดนี้ นกก็หลายหลายว่าซั่นนกพิราบเฮ็ดจั่งใดบาดนี้พี่น้อง มันคือหลายอันหลายแนวแท้นกพิราบก็หลายว่าซั่นคุณสามีว่าเลาเข้ามา ออกไปเฝ้าเด้บาดนี้ออกไปเฝ้าทุ่ง ไปเฝ้าข้าวจักคราวก่อน หาถุงยางไปนำหาถุงเอาถุงปุ๋ยเก่าหมู่นี้ล่ะ เอาไปเสียบไว้ว่าแต่มันปลิวเนาะ เป็นร้อยพู้นล่ะว่าซั่นนกพิราบน่ะโอ้ยจะแม่นมีแต่แนวบังเบียดแท้น้อซั้นดอก หว่านหล้าแล้วก็บ่แล้วก็ยังมานกมาจิกอีกเฮ็ดจั่งใดเอาเพราะว่าหมู่หว่านเขาเจ้าหว่านมันเบิดแล้วเด้บัดนี้ เจ้าของหว่านหล้ามันก็มาลงของเจ้าของตั่ว หาเอาถุงยางเก่าไปหลายหลายเอาไปห้อยไว้ ห้อยไว้หม้องหั้นแหน่หม้องนี้แหน่เอาไม้เสียบห้อย ห่าเที่ยมันอยู่ คันบ่เฮ็ดอีหลีก็สิบ่ได้กินเดะเนาะพี่น้องเนาะ หว่านไว้แล้วมันก็ไปจิกกิน ตะกร้าไปหว่านไว้น่ะบ่เกิดจักเม็ดนี่บ่ทันเห็นเกิดอยู่นี่คือสิแม่นมัน หว่านแล้วเจ้าของบ่ไปบาดนี้คือสิแม่นมันไปกินเบิดสังเกตเบิ่ง ก็เลยเฮามาไปออกไป ต่อจั่งซี้ล่ะนักแสดงบ้านนอก ครีเอเตอร์เนาะ <laughs> ครีเอเตอร์เฮ็ดนาเนาะเฮ็ดไปตามอัน
เอา ไว้ยังเนี่ย
นี่เฮานั่นล่ะ
ไว้ยัง
เอาแนวมาหว่านให้ไก่ว่าหั้น เฮ็ดไปตามมัน ทุ่งไร่ทุ่งนาอันที่เฮาอั่นถนัดนั่นเนาะ เฮาบ่ถนัดนักแสดงในกรุงเนาะเฮานักแสดงบ้านนอกเนาะบ้านป่าขาดง ก็เฮ็ดไปตามบ้านป่าป่าเฮานั่นล่ะ ไปเอาถุงยางมันถุงยางเก่าหลาย เอาไปเฮ็ดให้ไร่มัน คันตัวบ่เฮ็ดไร่บ่ได้เด้ เสียบไว้ ให้มันปลิวอันถุง ถุงปุ๋ยมันสิปลิวบ่บุมันสิเจิดบ่บุ แต่ว่าเขาเจ้าเอาเสื้อเสื้อเก่าเก่ามันเจิดดีอยู่ ใส่ไร่
เอาคือว่าไปเปิดน่ะ
เดี๋ยวสิไปเปิดอยู่นี่กำลังเฮ็ดคลิปอยู่ สิไปละแม่ <laughs> โอ้ย แดดบาดออกบาดบ่ ก็ยังไคอยู่มันบ่ออกตลอดเนาะแดดก็ได้ไคอยู่ มันบาดออกบาดบ่อยู่ คือบ่ไปเปิดว่าซั้นคุณสามีว่า เปิดก็เปิดนั่นตั่วไปเปิดให้แหน่ กำลังอัดคลิปโอ้ยไปย่างย่างเฮา ย่างย่างย่าง ย่างไปเปิดประตู จั่งซี้ล่ะ มันนั่นนั่นเนาะ มันนั่น ซุมอื่นเขาเจ้าว่ามัน เขาเจ้าขึ้นเพียงใดแล้ว เพียงสิใดแล้วของโตหาแต่ไปหว่านบัดนี้ มันก็มาลงพี้แหล้ว นกก็ดาย จักสิว่าจั่งใด เปิดประตูก่อนพี่น้อง จ้ะ จั่งซี้ล่ะ บ่มีรีโมตเนาะ คันมีรีโมตสิไคอยู่เนาะ คันมีรีโมตสิไคอยู่ อันนี้มันบ่มีรีโมต เอาตามนี้เด้อพี่น้อง รถ